ทีนี้ สภาพัฒน์เขาก็บอกว่ามันทำเล็กๆบริหารจัดการน้ำเนี่ยหมายถึง5 ล้าน10 ล้านแต่ละโครงการมันจะเร็วไหม ถ้า5 ล้าน10 ล้านนี่ก็แปลว่าไปทำอะไรกันง่ายๆจ่ายเงินเร็วๆอ่ะคุณเผ่าภูมิสนใจไหมแบ่งเงินจากดิจิทัลวอลเล็ต ยอมให้คนที่คาดหวังเอาไว้อาจจะไม่ได้แบ่งเงินไปตามที่สภาพัฒน์เสนอเนี่ย
ก่อนอื่นเลยทุกคนที่เป็นไปตามเงื่อนไขของเราได้เงินนะครับ
อันนี้ยืนย
แล้วก็สองั
นเลย
ครับใช่ทุกคนที่ลงตามเงื่อนไขแล้วก็ผ่านการ ตรวจสอบเงื่อนไขอะไรต่างๆทุกคนก็ได้รับตามที่สัญญาไว้
ครับ
ครับแล้วก็ ส่วนในเรื่องของการกระจายเม็ดเงินในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐาน
อืม
แน่นอนฮะอย่างที่ได้นำเรียนโครงสร้างพื้นฐานขนาดเล็กเร็วกระจายตัวได้ดีกว่าโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่
อืม อืม
แต่อย่างไรก็ตามรัฐบาลก็ต้องมองถึงโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ด้วยนะครับ
อืมอืม
ก็อยู่ที่ช่วงเวลาครับก็ในระยะเมื่อเวลาผ่านไปเราจะเห็นตัวเลขชัดขึ้นชัดขึ้นแล้วเราก็จะรู้ว่าเม็ดเงินเท่าไหร่ควรจะกระจายในช่วงไหน
อืม สรุปก็คือยืนยันว่า157,000 ล้านจะให้ตามที่สัญญาไว้ถูกไหม
ทุกคนที่ลงทะเบียนตามเงื่อนไขและได้ผ่านการเงื่อนไขก็ได้รับเงินครับ
ถามแทรกให้เลยถามผมมาทุกรอบเลยที่พูดเรื่องนี้ อะไรนะคนไม่มีสมาร์ทโฟนเนี่ยกี่โมงฮะ
คนไม่มีสมาร์ทโฟนอยู่ในกระบวนการที่ กำลังจะพิจารณาเรื่องเงื่อนไข
อืม
ว่าจะให้เปิด1ช่วงไหน
อืม
2ใช้เงื่อนไขอะไรในการวัดคนไม่มีสมาร์ทโฟน
อืม
นะครับ
อืม
เขาเรียกอะไรนะใช้คำว่า
อืม
ออเดอร์ไปก่อนไม่ใช่ออเดอร์ใช้คำว่าอะไรอ่ะใช้คำว่า
อืม
แซมให้เห็นก่อนแล้วกัน
ปู ปูทางให้เห็นสักหน่อยซิว่ามีความหวังว่าได้จริงๆอ่ะ
ว่า โอเคคนไม่มีสมาร์ทโฟน จะมีการเปิดให้ลงทะเบียน
อืม
นะครับการเปิดให้ลงทะเบียนก็จะผ่านไปที่ธนาคารเฉพาะกิจของรัฐ จะผ่านไปที่ทางไปรษณีย์อะไรต่างๆอันนี้อยู่ในกระบวนการนะครับยังไม่
อืม
finalize เรากำลังดูเรื่องของเงื่อนไขอะไรต่างๆนะครับต้องพิจารณากันในรูปแบบคณะกรรมการ
อ่า ครับ
ทีนี้ก็จะเปิดให้มีการลงทะเบียนประชาชนก็สามารถลงไปเดินลงไปที่สถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐธอสธอสธกส ออมสิน
อืมอืม
นะฮะแล้วก็รวมถึงไปรษณีย์ต่างๆเนี่ยลงไปก็จะมีเจ้าหน้าที่ช่วยลงทะเบียนให้
ครับ
หลังจากลงทะเบียนเสร็จก็จะต้องมีการเช็ค ข้อมูลการไม่มีสมาร์ทโฟน จริง
อืม
นะครับซึ่งก็จะเช็คไปที่เรื่องของการใช้
อืม
Data ว่าย้อนหลังกี่เดือน
อืม อืม
ไม่เกินเท่านี้เมกะไบต์
อืม
นะครับก็ถ้าสมมุติท่านไปลงทะเบียนและท่านก็ไม่ได้ ตามบัญชีชื่อของท่านไม่ได้มีการใช้
อืม
Data เกินผมเข้าใจว่าตัวเลขจะเป็น500เมกในรอบ3 เดือนนะครับย้อนหลังนะฮะ
อืม อืม อืม
ก็ถ้าสมมุติไม่ได้มีการใช้ Data เกินตรงนี้ก็จะถือว่าท่านไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับเพราะฉะนั้นท่านก็จะได้สิทธิ์ในการที่เป็นกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน
อ๋อ
ครับแต่อันนี้รอ finalize นะครับขอดูตัวเลขกับตัว
อ่ะ
ผู้ให้บริการนิดนึงว่าตัวเลข500เมกอะไรต่างๆเนี่ยเหมาะสมไหมในการที่จะ judge ว่าคนคนหนึ่งมีสมาร์ทโฟนไม่มีสมาร์ทโฟน
รอไฟนอลรอไฟนอล
ครับแต่มีแน่นอนครับมีแน่นอนไม่ได้อยู่ในความกังวลอะไรอยู่ใน pipeline แค่ยังไม่ได้ประกาศออกไปเพราะว่ายังไม่ final
ผมช่วยขยายความนิดนึงก็คือ ท่านเหล่านี้เนี่ยรอเปิดลงทะเบียนซึ่งจะต้องไปที่ธนาคารของรัฐออมสินธกสธนาคารอาคารสงเคราะห์ แล้วก็หรือไปรษณีย์แล้วแต่ แล้วไปแจ้งเจ้าหน้าที่จะช่วยตรวจสอบข้อที่หนึ่งต้องตรวจสอบคุณสมบัติเรื่องเงินฝากกับเรื่องเสียภาษีด้วยก่อนถูกไหม
ใช่ใช่ใช่ถูกต้องครับลืมก็ทั้งความไม่มีสมาร์ทโฟนแล้วก็ความที่เป็นกลุ่มที่มีรายได้น้อยด้วยนะฮะก็ใช้เงื่อนไขเดียวกับกลุ่มหลัก
ข้อต่อมาคือจะต้องไม่ซ้ำกับเฟสหนึ่งกับเฟสสองที่ได้ไปแล้วถูกไหม
ถูกต้องครับ
เพราะเฟสหนึ่งเนี่ยเขาไม่ได้มีการลงทะเบียนอะไรมาเลยให้ไปกลุ่มเปราะบางกับกลุ่มถือบัตรคนจนผู้พิการต้องไม่ซ้ำถูกไหม
ถูกต้องครับ
แล้วข้อที่3ก็คือพอเข้าเงื่อนไขเรื่องอายุด้วยคือไม่เกิน60 16ขึ้นไป ก็ถามเครือข่ายมือถือว่าชื่อนี้ ได้ใช้มือถือในรอบ3เดือนที่ผ่านมาอันนี้ยังไม่ไฟนอลนะ มีการใช้เน็ตไหม Data เนี่ย ไม่เกิน500 เมกในรอบ3เดือนถูกไหม
ใช่ครับ ยังไม่สรุปตัวเลขนะครับขอกำลังดูแต่มีแนวโน้มเป็น500เมกแต่ก็เดี๋ยวขอ finalize ตัวเลขอีกที
และถ้าเข้าเกณฑ์ปุ๊บก็จะได้เป็นเงินสดถูกไหม
มีแนวโน้มสูงครับ
อันนี้รอวันพอกำหนดวันไม่เขาถามผมมาทุกวันเลยเนี่ยคุณเผ่าภูมิ
อยู่ที่ คือตอนนี้เราต้องมีการเรื่องของเปิดลงทะเบียนร้านค้าแล้วก็มีการเปิดลงทะเบียนประชาชนแล้วก็ต้องมีการ
อ๋อทำเฟส 3ไม่เสร็จก่อน
ดูเรื่องของเฟส3เนี่ยก็เพราะฉะนั้นมันมี3ไทม์ไลน์อยู่เพราะฉะนั้นรัฐบาลกำลังจัดความเหมาะสมเพื่อไม่ให้เกิดความ สับสนและเกิดความวุ่นวายนะเพราะการลงทะเบียนร้านค้าก็ การกลไกอะไรต่างๆมันก็มีความ ซับซ้อนอยู่เหมือนกันนะครับเราไม่อยากให้เกิดในช่วงเวลาเดียวกัน เดี๋ยว
คือ
ขอทางรัฐบาลดูไทม์ไลน์ที่เหมาะสมอีกทีนะครับแต่ยืนยันกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนไม่มีปัญหาอยู่ในไทม์ไลน์ที่เรากำลังจัดการอยู่แล้ว
ผมถามคุณเผ่าภูมิตรงๆมันมีคนจำนวนไม่น้อยจริงๆมีสมาร์ทโฟนแต่ตอนให้ลงทะเบียนรอบแรกเกิดความไม่มั่นใจ
ครับ
อืม
จ่ายจริงหรือเปล่าบางคนบอกอย่าไปลงนะอย่างนั้นอย่างนี้
ก็เลยไม่ได้ลง
เผลอไม่ได้ไปลงไง
ค่ะ
มีโอกาสไหมอ่ะ
ตามเงื่อนไขครับก็เราเปิดให้ลงทะเบียนในช่วงเวลานั้นเรามีการประชาสัมพันธ์เรามีการ พูดถึงเรื่องข้อดีของโครงการนะครับในการช่วยกันกระตุ้นเศรษฐกิจอะไรต่างๆก็มีการพูดชัดเจนประชาสัมพันธ์ชัดเจนกำหนดกรอบเวลาชัดเจนก็ผมคิดว่าการบริหารประเทศในภาพใหญ่ก็ทุกคนเป็นไปตามเงื่อนไขทุกคนเป็นไปตาม สิ่งที่ได้ประกาศผมว่าเหมาะสมกว่านะครับ
เพราะฉะนั้นการสวมรอยก็จะเกิดขึ้นไม่ได้เพราะมันจะตรวจเรื่องการใช้ Data ในเน็ตมือถือถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่ใช่มันสำคัญฮะเพราะว่า คาดการณ์ได้อยู่แล้วจะมีคนมีมือถือและแกล้งมาไม่มีเป็นคนไม่มีสมาร์ทโฟนจำนวนมากนะครับซึ่งรัฐบาลต้องมีกลไกในการตรวจสอบ
เรื่องนี้ชัดแล้วนะท่านผู้ชมผมถามให้แล้วนะ